แคมุน
อะไรคะ
ได้ข่าวมีของใหม่มาขายนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่เชิงใหม่มากเมื่อก่อนเคยมีแล้วมันหมดไปแล้วสั่งมาใหม่ค่ะ
อะไรคะ
ไปดูกันเลยค่ะมาโอ้โหพนักงานกำลังช่วยกันแพ็คของใหญ่เลยค่ะโอ้ยคนนี้ดูขยันขันแข็งเป็นพิเศษนะคะ
เฮ้ยเด็กจิ๋วทำอะไรอยู่คะ
กล่องค่ะ
ใส่อะไรคะกล่องอะค่ะ
กล่องใส่พวงกุญแจให้แฟนคลับค่ะ
อ๋อกล่องใส่พวงกุญแจ มีพวงกุญแจมาใหม่เหรอคะ ไหนดูจิ นี่ อ่า อันนี้เป็นพวงกุญแจเด็กจิ๋วนะคะ อันนี้ครบเซต ครบเซตคือมีหกอัน ถ้าเกิดว่าใครสั่งครบเซต ก็มีลดราคาแล้วมีกล่องใส่ให้ด้วยค่ะ
กล่องซึ่งเด็กจิ๋วพับเองกับมือเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นกล่องที่น้องพิมพ์พับเอง อ่า ในกล่องนะคะ ครบเซตก็จะมีหกอันนี่ เดี๋ยวคุณแม่จะแกะออกมาให้ดูนะคะ ว่ามีลายอะไรบ้าง อ่าน้องพิมพ์
อ่ะ
ขยันใหญ่เลยครับเด็กจิ๋ว
เขาขยันทำกล่องมาก
นี่นะคะจะเป็นเด็กจิ๋วชิลเอา
นี่ข้างนี้จะเป็นตรงสายจะเขียนว่า
สีส้มนะคะ
Facebook เราชื่อว่าอะไร facebook dot com slash เด็กจิ๋วชิลเอาท์ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นชื่อช่องค่ะ เป็น youtube dot com slash เด็กจิ๋วชิลเอาท์อ่า
อืม
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ยน้องพิมพ์
นี่เอาไว้ให้แฟนคลับ
ไม่ใช่เอาไว้ เอาไว้ห้อยอะไรค่ะ
อ๋อให้อะไร
ทำเป็นพวงกุญแจก็ได้สมนี่เรามี
ให้กระเป๋าก็ได้
ใช่สมมติเนี่ยเรามีห่วงไปให้สมมติคนไม่อยากเอาไปคล้องโทรศัพท์เอานี้ไว้คล้องโทรศัพท์ใช่ไหมคะหรือคล้องกุญแจรถก็ได้ผูกกับกุญแจ เกี่ยวข้องกับกุญแจ แล้วก็เวลาถือก็ถือแบบนี้ได้เลยสะดวกมากเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเอาไปคล้องกุญแจอยากทำเป็นพวงกุญแจที่มันแบบอาจจะอยากมีห่วงเยอะหรือจะไปห้อยกับกระเป๋าเนี่ย เราก็มีห่วงเหล็กแถมไปให้ด้วยเผื่อว่าเอาไปเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะ
กระเป๋าเด็กจิ๋วก็จะมีห้อยอยู่นะคะ
อืมได้ไหมลูกมาแม่ช่วย ลายต่อไปนะคะ สีฟ้าเป็น
นี่จะมีห่วงเหล็กมาให้ด้วยนะคะอ่า
อ่ามา
ก็จะเป็นเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ
อุ้ยความความ
นี่ก็จะเขียนเหมือนกันเลยนะคะ
อันนี้ก็เขียนเด็กจิ๋ว Facebook เด็กจิ๋วชิลเอาท์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็น YouTube จะเป็น youtube dot com slash เด็กจิ๋ว new toys ค่ะ อ่าอะไร
ยูอาร์เฟนค่ะ
เด็กจิ๋วเด็กจิ๋ว and friend นี่เป็นช่องใหม่ล่าสุดเลยนี่นาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม อ่า อ่าอุ้ยคุณแม่เอาชิว Little Chef ก่อนได้ไหมอ่า ต่อไปเป็นลาย Little Chef นะคะ Little Chef ก็จะเป็นรูปน้องพริมทำขนม อ่า ก็เหมือนกันมีชื่อ Facebook เด็กจิ๋วชิลเอาท์กับ YouTube เด็กจิ๋ว Little Chef นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลเหลืองค่ะ อ่านต่อไปน้องพิมโชว์เลยค่ะ ได้ไหมหยิบได้ยังเนี่ย อ๋อ โอเค อ่า
จ้า
อ่า โชว์ค่ะ
นี่เล็กมากค่ะมัน
อันนี้คือเด็กจิ๋ว New Friend ช่องใหม่ล่าสุดของเรามีโมโม่กับโมจิ แล้วก็น้องติม สีม่วงค่ะ ออกม่วงชมพู ลายเด็กจิ๋วเป็นด็อกเตอร์โก้ค่ะ ก็จะมีน้องพิมพ์กับลุงโก้อยู่ อันนี้จะเป็นธีมสีฟ้านะคะ เป็นธีมสีฟ้า อ่า อันสุดท้ายก็จะเป็นสีเขียวเด็กจิ๋ว Small World เดี๋ยวคุณแม่ทำอันนี้ลงไปก่อน
เดี๋ยวเด็กจิ๋วขอพับก่อนนะคะ
เด็กจิ๋ว Small World นะคะ อ่า ใครเป็นแฟนช่องไหนก็เลือกซื้อช่องนั้นได้เลย อันละเท่าไหร่คะน้องพริม
ร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท เราส่งให้ด้วยไหมคะ
ส่งให้ค่ะ
รวมค่าส่งแบบลงทะเบียนนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เร็วด่วนจีแบบ อี เอ็ม เอส นี่ก็เพิ่ม สามสิบ บาทค่ะ ทีนี้มันจะมีแบบ box set เมื่อกี้ที่คุณแม่เอาให้ดูใช่ไหมคะ box set อย่างนี้มีครบ หก ลายเลย จริงๆ หก อันมันต้อง หกร้อย เนอะ ลดเหลือ ห้าร้อยห้าสิบ พอค่ะ ถ้าใครสั่งครบ หก ลาย เป็นเซตนะดีไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้กล่องที่น้องพิมพ์พับเองกับมือด้วย <laughs> เขาอยากได้ไหมกล่องที่หนูพับเองกับมือได้ไหมคะ
แล้วส่งฟิล์มกันเลยแคมุน
อะไรนะคะ
ส่ง
ส่งฟรีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิด อี เอ็ม เอส ก็เพิ่ม สามสิบ บาทเหมือนกันค่ะ อืม
เอาไปคะ
โอเค
ถ้าเกิดเด็กจิ๋วถ้าเกิดจะรู้ว่าเด็กจิ๋วพับเองคือตรงด้านล่างเนี่ยมันจะย่นย่นนิดนึง
อ๋อ ถ้าใครได้กล่องไหนที่มันดูไม่ค่อยเรียบร้อย
ว่า
จะเป็นฝีมือเด็กจิ๋ว ถ้ากล่องไหนเรียบร้อยก็คือคนผู้ใหญ่พับเหรอคะ
ใช่ค่ะอีไก่หรือปอมพับนั่นเอง
อ๋อ อ๋อ
ลาไปนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
อันนี้สั่งซื้อได้ที่ไหนคะ เดี๋ยวยังไม่ได้บอกเลย
สั่งซื้อได้ที่แคมูนช็อปนะคะถ้าเกิดใครอยากได้ก็สั่งซื้อตรงมาที่แคมูนช็อปที่นี่ได้เลยค่ะ
อ่าที่ Facebook แคมุนช็อปก็ได้ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ มีคนถามว่าแคมุนช็อปคืออะไร ร้านอยู่ที่ไหน ไม่มีร้านนะคะ ไม่มีหน้าร้าน ขายในเว็บเท่านั้น ใน Facebook ก็ได้เข้ามาที่แคมุนช็อป โอเคไหมคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคะ
บอกผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเลยค่ะจะมีตับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ อุบไว้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย
จะมีตับ
เต่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เต่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
จะอุบทำไมคะเด็กจิ๋ว
ตะภาพ
สภาพ ไม่ใช่แล้ว มัวค่ะ มัว อ่ะ บ๊ายบาย